ซึ่งเป็นการดูแลของทางด้านสำนักงานพลังงานจังหวัดนครสวรรค์นะคะ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด สำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด สำนักงานพลังงานจังหวัดโดยเกษตรจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ปุ๋ยขี้หมูหนูนะคะอันนี้ดำเนินการโดยอำเภอท่าตะโกค่ะ เขาบอกว่ามันจะมันกว่านะคะ เป็นการส่งเสริมอาชีพนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะ วันนี้ชาวนครสวรรค์นะคะยินดีต้อนรับท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านได้ให้ความสำคัญ
กับผมนายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดและประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์ รู้สึกด้วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะได้เดินทางมาตรวจราชการณจังหวัดของรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทยในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหลังนั้นมาจากข้าวนาปี ข้าวนาปรัง อ้อยโรงงานและก็มันสำปะหลัง ซึ่งคิดเป็นมูลค่าถึง สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทเศษ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเสียสละเวลา อันมีค่าของท่านนะครับ มาร่วมวันนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ด้วย ผมก็อีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่ง กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ท่านหัวหน้าท่านนายกองค์การบริหารแก้ปัญหาต่างๆนะครับก็ถือว่า มันเป็นเรื่องที่ท่านต้องเผชิญโลกมันเปลี่ยนจริงๆนะครับในสภาพครับสภาพแวดล้อมเปลี่ยนเอนิโยเอนิยานี่ก็ถือว่ามาเมื่อก่อนเขาบอกว่าเก้า